หลังจากที่ Apply for job ทดลอง อายื่นเอกสารสมัครงานทีมชาติไปแล้ว แต่เป็นทีมชาติระดับ Ranking ต่ำๆนะฮะ ตอนนี้มาใหม่นะครับ จะเป็นทีมชาติที่ ranking สูงๆครับ อย่างสเปน ออสเตรีย เยอรมนี นอร์เวย์ โครเอเชีย พวกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมไปดู ranking นิดหนึ่ง FIFA Ranking เนี่ย อาร์เจน โปรตุเกส ฮอลแลนด์ อิตาลี เยอรมัน รัสเซีย ไวโปแลนด์ สเกลกิก อ่ะ ออสเตรีย สิบหก นะฮะ สเปน สิบเจ็ด เบลเยียม สกอตแลนด์ เดนมาร์ก มาเล ออสเตรเลีย ไลบีเรีย อาร์เจนี อ่า มีออสเตรียกับสเปนนะ สิบหก สิบเจ็ด สวิตเซอร์แลนด์ โอเค ทำไมทีมอื่น ranking ต่ำมาก โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ apply for job ไปเลยนะ ทุกทีมเลยละกัน มาดูว่า อ่าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดู ranking ของตัวผมนะฮะ นี่นะ ระดับ nation ผมอยู่ใน top top five นะ อยู่อันดับสี่นะครับ เป็นซูเปอร์นะฮะ แต่ยังไม่ถึง World Class นะฮะ ในในในอังกฤษเนี่ยผมเป็น World Class ไปแล้ว อยู่อันดับหนึ่ง ดู point กัน point point nation ตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็น reputation ค่าค่าความดังของผมนะ ตอนนี้ผมคุมเจแปนอยู่ ก่อนหน้านั้นคุมเซเนกัลแล้วก็ไนจีเรียมาอีกสองชาติ ตอนนี้ผมจะลอง apply for job ไป ทีมจากยุโรป โครเอเชีย นอร์เวย์ เยอรมนี ออสเตรีย สเปน ซึ่ง ซึ่งแรกเริ่มที่เล่นอ่ะผม ผมใช้ตัวเองเป็นสัญชาติอังกฤษนะใช่ใช่ อืม เดี๋ยวขอดู ranking เยอรมันสิ เยอรมันอันดับห้าของโลก โอเค เดี๋ยวขอ continue เกมไปครับ ดูซิว่า ทีมชาติที่ ranking สูงๆเนี่ย จะตกลงรับข้อเสนอของผม ที่มี reputation สูงๆ ไปคุมทีมไหม โครเอเชีย นอร์เวย์ เยอรมัน ออสเตรีย สเปน รับข้อเสนอ เอ้ย รับเอกสารไปแล้วนะ รอ รอตอบกลับ อ่ะ มีตุรกีมาอีก อ่ะ ตุรกีสักทีม อิตาลี อ่ะ อิตาลีด้วย อ่ะ เอาให้หมดเลย ตุรกี อิตาลี อิตาลีอันดับสี่ของโลก ส่วนตุรกีอันดับสิบเก้าของโลก โอเค มาดูซิ ว่าทีม อ่ะ ตุรกีรับเอกสารไป อิตาลีรับไป ยูเครนเหรอ ก็ไล่ออกเหรอ อ่ะ Apply for job ไป อ่า เช็คยูเครนหน่อยหนึ่ง ตัว ยู ตัว ยู โอ้ย ยูเครนอันดับแปดสิบห้า โอเค ยูเครนมีโอกาสตกลงรับผมเข้าไปคุม เพราะ ranking ค่อนข้างต่ำ ฝรั่งเศสโดนไล่ออก อ่ะ ฝรั่งเศสอีกทีม มาดู ranking ฝรั่งเศสอีกหน่อย ฝรั่งเศสอยู่อันดับหกของโลก โอเค มา โค้ชเหรอ โค้ชผม retire โอเค เดี๋ยว stop แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปหาโค้ชก่อน เดี๋ยวกลับมาครับ โอเค กลับมาต่อครับ ฝรั่งเศสได้รับ ข้อความผมแล้ว มา รอไปสักครู่ ปึ๊บ ฟาติ retire ไปแล้วครับ ไม่ขนาดนี้ ฟิสิกผมก็ retire ไปอ่ะเดี๋ยวขอหยุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาฟิสิกก่อนสักครู่ครับ อ่ะ กลับมาต่อครับ ตอนนี้เยอรมัน ได้ผู้จัดการไปแล้วนะครับ ไม่สนใจผม ฝรั่งเศสก็ได้ อ่า ยังไม่ได้ ยังยังอยู่ ยังอยู่ โอเค แต่มีเยอรมันหายไปแล้ว ไปต่อครับ อ่า มีโครเอเชียนะฮะ ตกลงให้ผมเข้าไปคุมทีมนะ ไปดู ranking โครเอเชียนิดนึง สี่ สี่ จุดสี่จุดสี่ อ๋อ โครเอเชีย ranking ค่อนข้างต่ำ โอ้ย หาไม่เจอเลย โอ้โหอันดับร้อยสามสิบแปดนะฮะ โอ้โห ต่ำมาก โอเค โนไป อันดับร้อยสามสิบแปด นอร์เวย์สนใจ เอ้ยไม่ใช่ นอร์เวย์ตกลงที่จะให้ผมไปคุม ไปดู ranking ของนอร์เวย์กัน ถ้าจำไม่ผิดมันอันดับ แปดสิบ กว่าป่ะ นี่อันดับ แปดสิบสาม นะฮะ โอเค โนไป ถ้ากับว่า ranking สูงๆนี่ไม่สนใจที่จะให้ผมไปคุมเลย ยูเครน ยูเครน ขอดู ranking หน่อย ยูเครนก็มา ตัว ยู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  ยูเครน อ่า ranking แปดสิบห้า ครับ ก็พอๆกับนอร์เวย์เลย โอเค ผ่านโนไป อืม น่าจะยากนะฮะ ถึงแม้จะมี reputation สูงมากๆ ทีม ranking สูงๆก็ไม่สนใจ ที่จะให้ผมไปคุม ตอนนี้ ดูสิ โอ้ ไปหมดแล้วครับ สเปนก็ได้ผู้จัดการไปแล้ว ฝรั่งเศสก็ได้ผู้จัดการไปแล้ว อ่าเมลฮอลแลนด์เนี่ย ฮอลแลนด์อีกสักทีม โอเค สรุปได้เลยนะฮะว่า ทีมชาติ ranking สูงๆ ไม่สนใจที่จะดึงตัวผมที่มี reputation ระดับ World Class ไปคุมทีมเลย สักชาติเดียวนะครับ โอเค ขอเช็คฮอลแลนด์ที่ชาติหนึ่งแล้วก็ปิดการทดลองครับ อืม ซึ่งปัญหาตรงเนี้ย ถ้าเป็น Football Manager เนี่ย จะค่อนข้างจะไม่มีนะฮะ เพราะผมเล่นอยู่หลายภาค อย่างเช่นที่เล่นบ่อยๆคือ เอฟ เอ็ม สองพันสิบ อ่า ผมก็คุม นิวคาสเซิล เนี่ยแหละฮะ แล้วก็ใช้สัญชาติอังกฤษเนี่ยนะฮะ ผมสามารถไปคุมได้ทั้งอิตาลี สเปน เอ่อ ไอวอรี่โคสต์ อะไรพวกเนี้ย ถ้ากลับมาคุมอังกฤษผมคุมได้ทุกชาติเลย ถ้าชาตินั้นมันมีการว่างงานแล้วไปยื่น ยื่นรับสมัครงาน อ่ะ ยื่น อ่ะ ยื่นเอกสารสมัครงานไปคุมนะฮะ แต่ว่าเราต้องสร้าง สร้างตัวเราให้มีชื่อเสียงก่อนนะฮะ ถึงจะมีโอกาสได้คุมชาติใหญ่ๆ โอเค เดี๋ยวขอ ดูฮอลแลนด์แป๊บหนึ่ง ว่าสนใจเราไหม ปึ๊บปึ๊บ Job information ปึ๊บฮอลแลนด์หายไปแล้วนะฮะ แสดงว่าตามนั้นครับ ทีมชาติ Ranking สูงๆนี่ไม่สนใจผมเลย โอเคครับ ปิดการทดลองเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ